สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 23 ธันวาคม 2517 ครับมีพี่น้องชาวนาถามมาว่าเงินน้ำท่วมนาจะได้รับการโอนเมื่อไหร่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ พี่น้องที่นาได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมนะครับและต้องเป็นเขต ที่จังหวัดประกาศ เป็นพื้นที่ได้รับการประสบภัยพิบัติอุทกภัยนะครับจึงจะมีสิทธิ์ ก็พี่น้องชาวนาคงทำกันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ลงทะเบียนและก็ประชาคมต่างๆ แต่ว่าตอนนี้รอการโอนเงินอยู่ เรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าวันที่เท่าไหร่ นะเมื่อไหร่ แต่มีข่าวเนื่องจากสสชัชวาลแพทยาไทยนะครับซึ่งเป็นสสจังหวัดร้อยเอ็ดได้ตั้งกระทู้ถามในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร นะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินนาน้ำท่วมเนี่ยจะได้ไหม นะครับและจะได้เมื่อไหร่ เวลาท่านถามท่านก็ถามเฉพาะเจาะจงไปในส่วนของ พื้นที่ ที่ท่านรับผิดชอบนะครับท่านเป็นสสจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ น่าจะเป็นแถวแถวอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอแถวแถวนี่แหละครับ แถวแถว ที่เป็นเขตที่ท่าน รับผิดชอบ ก็ได้รับคำตอบจากรัฐมนตรีที่มาตอบกระทู้สดถามในสภานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ รัฐมนตรีก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่าวันที่เท่าไหร่จะได้เงินแต่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอบว่า ตอนนี้ ทางส่วนกลางนะครับ หรือว่ากระทรวงเกษตรทำนองนี้แหละ นะ ได้โอนเงินที่จะจ่าย เงินนาน้ำท่วมนี่แหละ ไป อยู่ระหว่างนะอยู่ระหว่างเรียกว่าอยู่ระหว่าง จะมีการโอนเงินไปให้ สำนักงานเกษตรจังหวัด นะครับ เสร็จแล้วสำนักงานเกษตรจังหวัด ก็จะมีการโอน เข้าบัญชีชาวนาที่ ได้รับความเสียหายจากนาน้ำท่วม ที่ได้รับสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์ต่อไป ซึ่งท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรก็บอกสั้นๆว่า จะได้ รับเป็นของขวัญปีใหม่นี่แหละ นี่คือการตอบของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับที่ตอบกระทู้สดที่สสถามในสภาซึ่ง ก็ นำมาเล่าสู่กันฟังแต่ยังไม่ชัดเจนว่าวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับส่วนวันที่เท่าไหร่จะได้เงินอะไรยังไงนั้น ก็ต้องสอบถามเป็นรายจังหวัดนะครับใครอยู่จังหวัดไหนก็ต้องสอบถามสำนักงานเกษตรอำเภอบ้างหรือสำนักงานเกษตรจังหวัด ของตัวเองบ้างว่าจังหวัดตัวเองจะได้รับการโอนประมาณวันที่เท่าไหร่เพราะข่าวจากผู้บริหารก็คือระดับรัฐมนตรีตอบในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมาตอบกระทู้สดสสนั้นเขาบอกว่า จะมีการโอนเงินไปให้ สำนักงานเกษตรจังหวัดนี่แหละในช่วงเดือนธันวานี่แหละและหลังจากนั้นก็จะมีการโอนโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดโอนเข้าบัญชีชาวนาต่อไป ก็หน่วยงานที่นำหน้าที่โอนก็คือธกสนะครับธนาคารธกส เอาละครับนี่ก็มีความคืบหน้าให้ฟังเพียงเท่านี้ส่วนรายละเอียดลึกๆมากกว่านี้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงถ้ามีข้อมูลละเอียดมากกว่านี้ที่เราหาได้จะนำมาเล่าสู่ฟังในโอกาสต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ